วิธีกดรับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสสามารถกดได้เลยนะครับ มือถือเราจะใช้ Wi-Fi หรือว่าใช้เน็ตมือถือในการกดรับสิทธิ์ก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับแอปเป๋าตังของเราจะต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุด ถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าแอปได้เลยครับ เข้ามาแล้วเราจะเห็นป้ายคนละครึ่งพลัสขึ้นอยู่แบบนี้ ก็ให้เรานะครับกดจิ้มเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเราจะกดตรงนี้เพื่อเข้าไปอ่านเงื่อนไขก่อนก็ได้นะครับ และถ้าเรายอมรับเงื่อนไขได้นะครับ ก็กดลงทะเบียนปุ่มนี้ได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าได้รับสิทธิ์จะขึ้นแบบนี้นะครับ คุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสก็แปลว่าเราได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสแล้วนะครับ หลังจากได้รับสิทธิ์เราก็สามารถนำสิทธิ์ที่เราได้นะครับ ไปใช้งานวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับได้รับ สองพันสี่ร้อย บาท ก็แปลว่าเรานะครับอยู่ในกลุ่มคนที่ยื่นแบบภาษี แต่ถ้าเรานะครับได้รับ สองพัน บาท แปลว่าเรานะครับอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้ยื่นแบบภาษีนะครับอ่าในหน้านี้เราก็กดตกลงและรอใช้งานได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูอีกแบบ ถ้ากดลงทะเบียนแล้วนะครับของเราขึ้นว่ากำลังรอผลการลงทะเบียน ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราเป็นรายใหม่ที่ไม่ได้เข้าร่วมคนละครึ่งเฟสที่ห้า ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ให้เรารอระบบตรวจสอบตรวจเช็คข้อมูลให้เรานะครับภายใน สาม วัน จากนั้นเราจะได้ผลการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังหรือว่าในกล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ และสุดท้ายแบบที่สามนะครับ ถ้าเราไม่ผ่านเงื่อนไข มันก็จะขึ้นไม่สามารถรับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้หรือว่าไม่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสได้แบบนี้นะครับอ่าตรงนี้เป็นกรณีที่เราไม่เข้าเงื่อนไข อาจจะเป็นที่อายุของเราต่ำกว่าเกณฑ์ เราไม่ผ่านคุณสมบัติ หรือว่าเรามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคครับ